สวัสดีครับ มาต่อกันเลยครับทุกคนกับข่าวนี้นะครับ น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วก็บอสโจเนี่ยบุกโรงเรียนเก่าของอุ๋งอิ๋งครับ แล้วก็โอ้โหไปได้เจอทั้งท่านผอนะครับ ทั้งคุณครูอาจารย์ที่เคยสอนอุ๋งอิ๋งมาก่อนเนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับ ทั้งนั้นทั้งนี้อาจารย์นะครับก็ได้พูดถึงอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะว่าน้องเนี่ยเป็นคนที่สู้ชีวิตมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการไปร้องเพลงต่างๆ การไปประกวดต่างๆนะครับ แล้วก็ขอบคุณบอสโจนะครับที่บอสโจเนี่ยได้มาสานฝัน แล้วก็ต่อยอดให้ฝันของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเป็นจริงนะครับ ทั้งผอนะครับก็ได้มอบรางวัลให้น้องด้วยเนาะเป็นเกียรติบัตรนะครับทุกคนเนาะก็ต้องขอแสดงความดีใจกับน้องด้วยนะครับ ซึ่งโอ้โหทางโรงเรียนเนี่ยก็ต้อนรับได้แบบดีมากๆเลยนะครับ เราอาจารย์นะครับ คณะครูอาจารย์เนี่ยก็ได้เอาของขวัญนะครับมาให้น้องเนาะไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้านะครับของขวัญต่างๆนะครับ ก็ถือได้ว่าวันนี้อุ๋งอิ๋งได้รางวัลจากอาจารย์เยอะมากๆเลยนี่เลยครับ บรรยากาศภายในโรงเรียนนะครับ ก็มีทั้งเหล่าผอนะครับคณะครูอาจารย์เนี่ยที่เคยสอนน้อง แม้กระทั่งพ่อแม่น้องนะครับ พวกอาจารย์เหล่านี้นะ อาจารย์เหล่านี้ก็ได้เคยสอนมาแล้วนะครับ นี่เลยนะครับ ต้อนรับด้วยอาหารนี่ส้มตำนะครับ ขนมจีนแบบว่าโอ้โหเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ถือว่าต้อนรับเหล่าคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยอย่างดีเลยนะครับ เพราะว่าเมื่อคืนนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยเขาได้ไปแสดงที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับ บ้านเกิดน้องใช่ไหมครับ นี่เลยอุ๋งอิ๋งก็ได้รับรางวัลนี้ด้วยนะครับ ก็ต้องขอแสดงความดีใจกับน้องด้วย แล้วก็ตื้นตันนะครับทุกคนคือโมเมนต์ที่อาจารย์หลายท่านได้มาพูดถึงอุ๋งอิ๋งเนาะอันนี้คือแบบอุ้มก็ดูไปด้วย แล้วก็มีความรู้สึกว่าตื้นตันไปด้วยนะครับ นี่เลยนะครับ อันนี้ก็คือเป็นคณะอาจารย์นะครับที่ได้มาเล่าถึงน้องเนาะว่าน้องเนี่ยเป็นคนสู้ชีวิตมากนะครับเนี่ยแล้วก็ขอบคุณบอสโจมากๆต่อยอดนะครับ ให้น้องเนี่ยประสบความสำเร็จในวันนี้นะครับ ก็ดีใจกับน้องด้วยนะครับ